สวัสดีครับ
ร้อยปีนะครับ
วันนี้ก็
ใครสนใจก็
มีหลวงปู่โต๊ะมา
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปด
แบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ
ห้าเจ็ดเจ็ด
สวยมากเลยครับ พระเก่านะครับพระเก่า
แปดหนึ่งเจ็ดแปด
กีบบัวใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะกีบบัวใหญ่นะครับนี่สวยๆเลยครับ เป็นพระเก่านะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ
ฝากกดติดตาม
ผมไปเหมาพระบ้านมานะครับไปเหมามาแล้วก็ผมก็เอามาเลี่ยมกรอบทองนะครับนี่สวยๆเลยกรอบทองไม่ค่อนนะครับ ไม่ลอกไม่ดำนะครับ ครับองค์พระ ขอบ ขอบองค์พระมีเป็นรอยขอบตัดนะครับมีครบนะครับมีตะกรุดด้วยครับตะกรุดอยู่ใต้ฐานนะครับ นี่ครับองค์นี้เปิดอยู่ที่พันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ๆนะครับ สวยๆเลยครับนี่ขาแปลงติดอยู่เลยครับ ไปเหมาเพื่อนมานะครับเหมามาหลายองค์ครับเหมามาร้อยกว่าองค์ก็แบ่งปันกันไปครับ เห็นองค์นี้มันสวยก็เลยมาแบ่งปันครับ เหมามามามีหลายองค์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ยันคมชัดนะครับเนี่ยตรงสือคมชัดนะครับ
หลวงปู่โต๊ะมานะครับ
เป็นพระเก่านะครับ กีบบัวใหญ่ครับหลวงปู่โต๊ะ ใครสนใจก็โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับโทรได้เลยนะครับ
ใครสนใจก็โทร
ส่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
โทรได้ตลอดเลยนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านนั่นเลยครับ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งหกห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับกีบบัวใหญ่ครับหลวงปู่โต๊ะครับ
ตัวหนังสือชัดเจนคมชัดนะครับ
นี่พร้อมกรอบทองสวยๆครับขึ้นคอแฝงกับสร้อยทองก็ได้นะครับ ทองไม่ค่อนนะครับนี่ไม่ลอกเลยครับไม่ดำ อย่าลืมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรได้เลยครับใครสนใจนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูตลอดครับ
เหมามาหลายองค์ครับ
พระสวยครับใครชอบหลวงปู่โต๊ะก็โทรเลยนะครับ
โทรมาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตาม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับโทรได้เลยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ